กล้าทำด้วยใจเพื่อคุณทิพยประกันภัย
ดอกบัวคู่หนึ่งในผู้นำนวัตกรรมจากธรรมชาติ
ตอนนี้ผมยังมีข่าวสารในแวดวงการเกษตรที่น่าสนใจมาฝากอีกเช่นเคย วันนี้มีข่าวอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับผม
จังหวัดสุรินทร์มีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่ 3,705,743 ไร่ คิดเป็น 72% ของพื้นที่ทั้งหมด สำหรับข้าวอินทรีย์นั้นมีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการทำ MOU กับกลุ่มเกษตรกรในโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ 1 ล้านไร่ บริษัท JP Rice International 1998 จำกัด โดยนายทิติวิทย์ เศรษฐพัฒนชัย กรรมการผู้จัดการบริษัท JP Rice International 1998 จำกัด หนึ่งในผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์ของจังหวัดสุรินทร์เล่าว่า จากการจำหน่ายข้าวทั้งในและต่างประเทศ ทำให้ทราบความต้องการของลูกค้าว่าต้องการข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานที่สูงขึ้นเรื่อยๆ พอรัฐบาลมีโครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์ ทางโรงสีได้เข้าร่วมโครงการ โดยร่วมมือกับกรมการข้าวเพื่อผลิตข้าวอินทรีย์ตามมาตรฐานสากล ทั้งนี้ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ทางโรงสีจะรับซื้อในราคาสูงกว่าข้าวหอมมะลิทั่วไปประมาณ 2,000 บาทต่อตัน ตั้งเป้าปีการผลิตนี้จะรับซื้อไม่ต่ำกว่า 500 ตัน
ก็จากการที่เราจำหน่ายข้าวไปทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ก็มี feedback จากลูกค้ามาว่าต้องการข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีความห่วงใยต่อสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็มองหาสินค้า ข้าวที่เป็นข้าวอินทรีย์มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราเลยเข้าร่วมโครงการกับกรมการข้าวเพื่อผลิตข้าวอินทรีย์ตามมาตรฐานสากลขึ้นมาครับ
โรงสีข้าว JP Rice ยังได้ฝากไปถึงผู้บริโภคว่า หากเห็นสินค้าข้าวตราชามทอง วางจำหน่ายในซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อได้ เพราะมีเครื่องหมายการันตีว่าเป็นข้าวที่ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของไทยจริง โดยเกิดจากความร่วมมือของเรากับเกษตรกร ในการที่จะผลิตข้าวคุณภาพปลอดภัยส่งตรงถึงมือผู้บริโภค กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว โดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือจิตดา จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการ และการส่งเสริมขับเคลื่อนการสร้างคุณค่าภูมิอารยธรรมสุวรรณภูมิ ร่วมกับ 10 หน่วยงานชั้นนำที่เกี่ยวข้องกับภูมิอารยธรรมสุวรรณภูมิได้แก่องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชน กรมศิลปากร มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และมูลนิธิสัมมาชีพ ดร.ปกรณ์ อาภาพันธ์ ผู้อำนวยการจิตดา กล่าวแสดงความยินดีในจุดเริ่มต้น ความร่วมมือในการจรรโลงคุณค่าภูมิอารยธรรมสุวรรณภูมิ ด้วยองค์ความรู้ ข้อมูลทางวิชาการ งานวิจัยเทคโนโลยี และกิจกรรมการพัฒนาพื้นที่ รวมถึงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ เพื่อส่งต่อแนวคิด แนวทางและข้อมูลที่ทรงคุณค่า ต่อการนำไปต่อยอดพัฒนาทั้งในระดับพื้นที่และระดับนโยบายของประเทศ วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลบุฤาษีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เป็นหนึ่งกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตและแปรรูปข้าวอินทรีย์ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าข้าว Q Organics Thailand และข้าวพันธุ์แท้จากกรมการข้าว โดยมีนายตู้สุขนึก ประธานวิสาหกิจชุมชน เล่าถึงที่มาว่าดำเนินธุรกิจโดยใช้ทุนทรัพย์ของกลุ่ม ปลูกเอง แปรรูปและขายเอง จนยืนหยัดมาได้ปัจจุบัน กลุ่มมีทรัพย์สินรวมทั้งหมดประมาณ 8 ล้านบาท มีสมาชิก 420 คน ขณะเดียวกันกลุ่มยังมีโรงสีขนาดกำลังการผลิต 10 ตันต่อวัน มีโรงบรรจุที่ได้รับการรับรองอย. GMP HACCP และได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าข้าว Q Organics Thailand และข้าวพันธุ์แท้จากกรมการข้าว
คือจริงๆที่นี่เราทำเกษตรอินทรีย์เราไม่ได้มุ่งหวังกับการทำโครงการของหลวงเองล้านไร่ เราทำมาก่อน ของโครงการนี้จะเกิด เราถึงมองเห็นว่าการทำเกษตรอินทรีย์ตรงนี้ ยั่งยืนแน่นอนเปรียบเทียบจากโรงสีเราโรงเล็กแข่งกับโรงใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าบ้านเรา โรงใหญ่เขา อาจจะขายได้เยอะจริง แต่ผลกำไรจากสังคมกำไรจากมวลชนเนี่ย มันมีน้อยกว่าเราเยอะ เราถึงอยู่ได้ตรงนี้นะครับ
อย่างไรก็ดี ปัจจุบันที่ทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็งและอยู่ได้อย่างมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ คือกลุ่มมีกฎระเบียบข้อบังคับที่ถือเป็นกฎเหล็กในการรับสมาชิกเข้าร่วมอย่างเข้มงวด ปัจจุบันกลุ่มทำการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปัจจุบันกลุ่มสามารถส่งออกข้าวอินทรีย์ของจังหวัดสุรินทร์ไปยังต่างประเทศได้ถึงปีละ 400 ตัน โดยมีเป้าหมายจะผลิตข้าวอินทรีย์ส่งออกให้ได้ปีละ 1,000 ตันในอนาคต
นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือโหระพาจะอร่อยที่สุดฟินแล้วนะจ๊ะมะพร้าวนี่ยังหอมชื่นใจอีกต่างหากแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งกินหยุดไว้ก่อนเพราะว่าผมมีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่ในช่วงธรรมะดีๆไปฟังเรื่องดีๆกันต่อจ้า
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงธรรมะดีๆนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน มากราบพระนอนองค์ใหญ่ที่วัดน่วมการนนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ วันนี้เรายังพาคุณผู้ชมมาทราบประวัติหลวงพ่อหาย พระปางเปิดโลกที่มีอายุเก่าแก่กว่า 200 ปีค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์อยากทราบประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อหายค่ะว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
เจริญพร มีสองผัวเมียซึ่งเป็นพี่ชายของนักร้องดังนะ
ค่ะ
ที่เป็นลูกศิษย์ที่นี่อยู่ก็เอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้โดยที่ความคุ้นเคยกันรู้จักสนิทสนมกันเป็นลูกศิษย์กันก็เลยรับฝากเอาไว้เขาบอกว่าตอนนี้กำลังถมที่จะปลูกบ้านถ้าปลูกบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาพระองค์เนี้ยกลับไปบูชาอยู่มาประมาณสักเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ภรรยาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาป่วยกระทันหันหมอบอกว่าเป็นโรคลิ่มเลือดอุดตัน
ค่ะ
จะต้องผ่าตัดด่วนอาตมาก็เลยนั่งพิจารณาดูแล้วก็ มองไปมองมาก็นึกถึงพระองค์นี้ที่ก็ฝากเอาไว้ว่าถ้าเราถวายพระนี้ให้เป็นของพระศาสนาน่าจะบุญกุศลอะไรเราก็คิดไปเรื่อยก็เลยบอกภรรยาเขาว่าพระที่ฝากไว้เนี่ยถวายเป็นของพระพุทธศาสนาเผื่อบุญกุศลอันนี้จะได้ช่วยภรรยาเขาบอกว่าต้องถามสามีเขาก่อน
ค่ะ
แต่ตอนนี้สามีกำลังเข็นเข้าห้อง ICU แล้วกำลังจะผ่าตัด
ค่ะ
แต่ก็ยังมีสติอยู่ภรรยาก็เลยไปกระซิบข้างหูว่าอาจารย์เขาบอกว่าให้ถวายพระที่ฝากไว้
ค่ะ
ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสามีเขาก็ยักหน้าเขาก็เลยโทรมาบอกแต่มาก็เลยบอกว่าก็ขอโมทนาสาธุ อาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะพระที่ถวายเนี่ยจะตั้งชื่อให้เป็นนิมิตหมายกับเราที่
ค่ะ
ดีคือให้ตั้งชื่อพ่อหาย
ค่ะ
ในฐานะที่เราหายจากป่วยไข้
ค่ะ
โดยที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ว่าได้จนอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศหนฟันธงก็มาคุย คุยไปคุยมาก็เห็นชื่อแปลกเหมือนกันก็ถามว่าอาจารย์ทำไมถึงชื่อหลวงพ่อหายอาตมาก็เล่าตั้งแต่ต้นให้เขาฟังเขาก็เลยลง
ค่ะ
YouTube ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เลยเริ่มรู้จักหลวงพ่อหายตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ
ศรัทธาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจของใครได้ แล้วแต่บุญกุศลของใครที่สร้างถ้ามันเป็นโรคเวรโรคกรรมที่รักษาไม่หายที่เขาป่วยเขาอะไรแล้วสามารถที่มาบนบานแล้วเขาหายอันนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สอนให้งมงายสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผล
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะพระนอนองค์ใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้ท่านได้สร้างมาจากปูนค่ะซึ่งถ้าท่านโดนแดดโดนฝนเป็นระยะเวลายาวนานก็จะชำรุดทรุดโทรมเสียหายได้ค่ะจึงขอเป็นสะพานบุญขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านได้มาร่วมกันสร้างศาลาพุทธชัยมงคลวิหารเพื่อคลุมแดดคลุมฝนให้กับพระนอนองค์ใหญ่เพื่อจะลงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วมการนนท์ก็ได้มีมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 โดยให้ญาติโยมทุกๆท่านได้มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และต้องสวมหน้ากากอนามัยและให้เว้นระยะห่างในการร่วมทำบุญเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับทุกๆท่านและผู้ที่มาร่วมทำบุญกันอีกด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสผ่านมายังจังหวัดสมุทรสาครก็ขอเชิญแวะมาไหว้ขอพรพระนอนองค์ใหญ่ ได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกที่มีอายุเก่าแก่กว่า200 ปี ช่วงวันหยุดแบบนี้คุณผู้ชมไม่ได้ไปไหนค่ะขอเชิญมาไหว้พระขอพรพระนอนองค์ใหญ่นะคะแล้วก็มาร่วมกันสร้างวิหารคุมพระนอนองค์ใหญ่และยังได้มีโอกาสมากราบหลวงพ่อหายณวัดนุ่มกานนท์จังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้ค่ะ
ลืมนะจ๊ะสำหรับงานที่ฟินฟินก็คือไทยฟินอินคานิวัลปทุมธานีประจำปีนี้จัดที่มหาวิทยาลัย ราชมงคลธัญบุรี 28 29 30 สิงหาคมนี้ 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มนะจ๊ะอุ๊ยส่วนตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวเยอะเลยสั่งกลับบ้านดีกว่า เอาเส้นเล็ก8เส้นใหญ่ 5 เส้นหมี่สาวจะเอาไปฝากคนที่บ้านแล้วเก็บตังค์ที่เราน้ำอ้อยนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีครับ